วันนี้พลอยจะพาทำเมนูที่เป็น signature ของพลอย เค้กแตงไทยซอสครีมกะทิควันเทียน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดนะคะของเมนูนี้ อันดับแรกเลยนะคะพลอยก็จะตีตัวบลูแบนด์มาการีนกับน้ำตาลกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราตีไข่เรียบร้อยนะคะพลอยก็จะใส่ตัวแป้ง almond powder ลงไปค่ะ ผงฟูนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็สามารถใส่ทั้งหมดเข้าไปพร้อมกันได้เลย แล้วค่อยร่อนทีเดียวนะคะ ตัวแตงไทยเนี่ยใส่ไปเลยเมล็ดฟักทองค่ะ แล้วก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบเนี่ยพลอยมีเคล็ดลับนะคะ ก็คือพลอยอ่ะจะโรยตัวน้ำตาลทรายด้านบนก่อนที่จะเข้าเตานะคะ เพื่อที่ว่าข้างบนเนี้ยเขาจะได้มี texture แบบกรอบๆอยู่ด้านบนด้วย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเค้กแตงไทยของเรานะคะพลอยก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ตอนนี้นะคะ ตัวเค้กของเราก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพลอยจะพักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วว่าระหว่างเนี้ยพลอยจะไปทำซอสกันค่ะ อันนี้นะคะพลอยจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ที่ช่วยให้เขาละลายง่ายขึ้นนะคะ พอเริ่มหนืดนะคะพลอยก็จะใส่ตัวกะทิควันเทียนเพื่อให้ได้กลิ่นเบาๆ แล้วก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ตัว Blue Band ครีมอเนกประสงค์นะคะ อันนี้เป็นเหมือนเป็น base ให้กับตัวซอสครีมอันนี้ของเราค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะแตก อันนี้ทนความร้อนทนกรด แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถอุ่นซ้ำได้ค่ะ ตบท้ายด้วยตัว Blue Band Margarine นะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเงาวาวให้กับตัวซอสของเราค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะพลอยก็จะเทเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะแช่เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งจานกันเลยค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูเค้กแตงไทยซอสครีมกะทิควันเทียนนะคะ บอกเลยว่าหอมอร่อยสดชื่นแน่นอนค่ะ